อืม
สวัสดีค่ะพบกับช่อง ki shi mi Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาลองกินไอติม ค่ะบางอันเราไม่เคยกินนะ
ก็ต้องบอกก่อนเมื่อวานเมื่อวันก่อนเราลืมไอ้นี่ไงใช่ป่ะอ่าเรารอเยลลี่อยู่ใช่ไหมเยลลี่ปลา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเรารอเยลลี่อยู่แต่ว่า
แล้วก็ แต่เยลลี่ยังไม่มามีอะไรบ้างเนี่ยมันก็ต้อง
เรามี
ช็อกป๊อปช็อกโกแลตช็อกป๊อปวานิลา
ช็อกป๊อปช็อกโกแลตและช็อกป๊อป วานิลา ช็อกป๊อปสตรอเบอรี่มีโอ
ช็อกป๊อปสตรอเบอรี่ มีโอวัลติน
วัลตินออต้าฟูด
อฟู ด
หมีแพนด้า
มีแพน
อันนี้อะไร
เหมือนท่องกันมาเลยเนี่ย
อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
ได้เลย
มากินกันนะคะ
เริ่มเลยค่ะ
เนี่ย
เทเลยนะ
กินเดี๋ยวกินอันนี้ก่อนนะคะมี
เอาอันนี้ออกไปก่อน
สามอัน
ได้ก็กินในนี้แหละ
โอเค
มันละลาย
ไม่เป็นไร
มันต้องมีคนหนึ่งไม่กิน
แล้ว
เออเดี๋ยวป๊าป๊าไปเอาเพิ่มมาให้
หนูไม่กิน ไม่
อันนี้มันมีสองชิ้นถูกปะล่ะมันก็ต้องกินได้สองอันไงอันนี้เท่ากับสองอันไงถูกปะ
มัน เท่า คนละสองไง อืม เราจะเอาผีเสื้ออันหนึ่ง ก็ก็ของคนนี้แบ่งแบ่งกัน
แต่ป๊าชิมมั่งเดี๋ยวป๊าก็อยากชิมนะ อือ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 ไม่เอาถูกอ่ะ
หนูก็ไป
อันนี้แบ่งกันนะอันนี้ไปทางแขกโอ้หนูอยากกินอัน
โอเคอร่อย
ไม่กรอบเลย
นี้
อืม
หนูขอกินอันนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้อ่ะ หนูแกะเลย
หนูขอกินอันนี้ อันอันนี้
แกะไปเลยแกะเลยแกะเลย
ไม่ จะกินทีละอัน
อร่อยมาก
โอ้ยอย่างนี้จะต้องอัดนานเลยสิฉีกเลย
ฉีกเลย
ฉีกเลยฉีกเลยฉีกชิม
โอ้
หนูก็กินไม่หมดอ่ะ
ไปเลยอ่ะ ไม่เป็นไรป๊ากินให้อ่ะ
โอ้
อันนี้แบบมีไส้
สุดเทพ อันอ่ะ อ๋อเย็นปาก
เนี่ยหนูแกะให้
น่ากินอันนี้น่ะ
ป๊าแกะละ
โหต้องกัดมีไส้แน่เลยเห็นไหม อร่อยไหม
อืม
อ่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
เออ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตค่ะ
น่ากินแล้วไม่อร่อย
กินไหมท่านผู้ชม
อืม
พ่อเราเป็นคนเหมานะคะ
ใช่ค่ะพ่อพ่อของพวกเราเอง
นี่ค่ะ
แต่แต่คนนี้ต้องเรียกว่า
เตี๋ยค่ะ
เดี๋ยวมันเป็นหนูก็ไม่แน่ใจว่าภาษาภาษาไทยแปลว่าอะไร น่าจะเป็น อา ใช่ปะ
ใช่ ไอติมจัง
คุณพ่อบอกว่าจะ เหมาคุณพ่อไม่ยอมเหมา
อืม
เออมันมีมาอยู่ข้างๆเขาอ่ะ เดี๋ยว
นี่มันอะไรอ่ะ
นี่อันนี้มาจากอันนี้
อืม
เป็นเม็ดเม็ดเปรี้ยว
อ๋อมีข้างในมีเม็ดด้วยได้ชิมดูสิเป็นกี่ อ่ะแกะเร็วๆเดี๋ยวมันมันขาดเร็วอันนี้เดี๋ยวละลายแล้วอ่ะฉีกเลยอ่ะฉีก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 
ซื้อยาคือ
น่าจะ
ยูชีตา ซื้อเนื้อเซ่
ซื้อเด้อ อันเนี้ยมันเป็น
คุณพ่อคนนี้แข็งแรงมาก
โอริโอที่ ตอนเด็กๆป๊าป๊าไม่มีนะเนี่ยอันเนี้ยไม่มีกินนะเนี่ยมันเป็นมัน มันมันเป็นไอติม ก็อร่อยดีเนาะเพราะข้างในมันเหมือน เหมือนโอริโอมากเลย อืม
ก็ทำมาจากโอริโอ
อืม
จริงมาก หนูไม่ให้กินหรอก
ไม่กินทำหล่น
อะไร อันนี้คือหมดอันที่สองแล้วนะคะ
นามิมายืนข้างหลังแล้วมาทุกคน แล้ววันนี้มาสรุปกันดีกว่าตอนนี้เรากินไปกี่รสใครกินรสอะไรบ้างก่อนมามาบอกก่อน ใครกินรสอะไรไปบ้าง
กินรสป๊อปรสช็อกโกแลต
แล้วก็ช็อกป๊อปวานิลาค่ะ
กินโอวัลตินอัตตาฟูดกา
โอเค
กินอัตตาฟูดกิน อันนี้แล้วก็กินอันนี้ไปนิดนึงที่พี่กินพี่กินไม่หมดเลย
อืมมาเลย อะไรนะ
ซื้อยา
ครบซื้อยาคูเหรอเอามาพบพร้อมกันเลยมา
อ่ะวันนี้นะคะเราจะซื้อยาคู
ซื้อยาคูมาลองดู
มาลอง อย่างนี้ แล้วก็เจอกัน อี พี หน้าเราได้เยลลี่ลูกตาเรามารีวิวกัน วันนี้ก็ อ้าวฝากหน่อยเร็ว ช่อง
กิชิมิแชร์
ก็มีมันดัก
บ๊ายบายบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ซื้อยาคูมาลองดู